ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา คุณลุงคุณป้าทุกทุกท่านค่ะ ค่ะ พบกับ อ่า นิตยาบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ ค่ะ วันนี้นิตยาก็หาไม้หาบอนสีสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกซื้อเลือกชมเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นในแจ้งการจัดส่งนะคะ นี่จะส่งทางไปรษณีย์นะคะ ค่าจัดส่งนะคะแม่เมา เหมาเหมาแบบโอนที่ห้าสิบปลายทางเจ็ดสิบนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นิดมีไม้มีบอนสีอะไรมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกซื้อเลือกชมกันบ้าง เริ่มจากนี่เลย เป็นใบไผ่เนาะสวยนะคะ ฟอร์มก็นี่มีแต่สวยๆเลยนะคะเนาะ น้องชื่อหลวงพ่อพูนนะคะ ยกก่อนนี้ก็ได้สวยเหมือนกัน หลวงพ่อพูนไม้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ เป็นฟอร์มสองต้นนะ นี่นะคะ หลวงพ่อพูน ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นะคะเพื่อนๆนะ เอาไปในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สวย นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาท มีจำนวนนะคะ ต่อมาอันนี้ชื่อบัวหิมะ สองต้นฟอร์มกอนะคะ บัวหิมะ หน้าชมพูนะคะ บัวหิมะ เอาไปที่เก้าสิบนะคะ เก้าสิบบาทพอเนาะ เก้าสิบ อันนี้จะเป็นนพเก้า นพเก้าต้นก็ประมาณนี้นะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ นพเก้านะคะ นี่เลย เอาไปที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ่อ หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะเนาะ นพเก้า หนึ่งร้อย อันนี้ สีกาญจนา ไม้กระถางหกนิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะ อันนี้ก็นพเก้านะคะเนาะ สวยเลย อันนี้จะเป็น ลูกไม้ ลูกไม้นี่เอาไปที่หนึ่งร้อย ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ อันนี้จะเป็นมหาเศรษฐี สวยเลยนะคะเนาะ มหาเศรษฐี สองต้นนะคะ ฟอร์มสองต้น มหาเศรษฐีเอาไปที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ สองต้นเลย อันนี้จะเป็นรักเอย รักเอยก็เอาไปที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นกาค่าพริกนะคะ หลอดใหม่นะ แดด ตรงไหนก็แดดนะ กาค่าพริกนะคะ หลอดใหม่ก็แดงป้ายมาแล้วนะคะ กาค่าพริกเอาไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ไก่สวนแตง นี่เลย ไก่สวนแตงนะคะ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่เลย ไก่สวนแตง อ๋อ แล้วก็จะมี รัศมีเงิน รัศมีเงินน้องก็ให้หน่อมาแล้วนะคะเนาะ นี่เลยนะ รัศมีเงิน ก็เอาไปที่ เก้าสิบนะคะ เก้าสิบบาทนะคะ รัศมีเงินนะ เก้าสิบ มาต่อด้วย มณีจันทร์น้องชื่อมณีจันทร์นะคะเนาะ นี่นะ มณีจันทร์สวยๆเลย ใบกลม ใบหนาด้วยนะคะเนาะ มณีจันทร์สวย เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ มณีจันทร์ สองต้นนี่ไปจัดฟอร์มกระถางแปดนิ้วอย่างสวยเลยนะคะเนาะ สวยมาก แดดกำลังมานะ ไม่รู้ว่ากล้องจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่า ก็ปกตินะคะ แต่ว่าแสงวันนี้อาจจะ แดดมาแต่เช้าเลยนะคะเนาะ อันนี้มณีจันทร์นะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ก้านใหญ่นะ เอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะ มณีจันทร์กระถางละหนึ่งร้อยนะ สองต้นก็ทำฟอร์มได้แล้ว อันนี้จะเป็น สีเลือกงาม สีเลือกงามก็ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นบางเกิดเกล้า บางเกิดเกล้าเอาไปที่ อ่ะหนึ่งร้อยเช่นกัน อันนี้จะเป็น แม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แม่ฟ้าหลวง หนึ่งร้อย แน่นไปเลยเนาะ แน่นจังเลย อืม เลือกฟอร์มไหนดี เนี่ย เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะคะ เป็นทรัพย์เจริญนี่เลยนะคะ อันนี้ต้นใหญ่นะ เพราะว่ามีต้นเดียว อันนี้ฟอร์มสอง สวยมาก เดี๋ยวก่อนส่งนี่จะ เอาใบข้างล่างออกหน่อยนะคะ น้องก็ นี่เลย เป็นฟอร์มหมดเลยนะคะ โอ้ อันนี้สามต้นเลยนะเพื่อนเพื่อน เนี่ย อันนี้สามเลย ส่งก็ต้องมีการ ใบล่างๆก็ต้องนี้นะคะ ไม้บางต้นนี่ก็ให้หน่อมาแล้วนะคะเนาะรุ่นเนี้ย มีอายุแล้วนะคะ ไม้เนาะ เพื่อนดูนะคะ อันนี้ สองต้นหนึ่งต้นมีเลยนะคะหนึ่งต้นก็จะใบใหญ่หน่อยสองต้นก็ประมาณนี้สามต้นก็จะเล็กลงมาหน่อยเพราะว่า ฟอร์มกอนะแออัดดูต้นนี้ต้นเดียวนะ เห็นไหมน้องก็ให้หน่อมาแล้วเนาะเห็นไหมเล็กๆอะ่ะ เนาะ ไม้มีหัวแล้วนะคะเนาะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็จะมี อับสรอยู่ตรงไหน อ่านี่คืออับสรสวรรค์นะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยกระถางนี้น้องชื่ออับสรสวรรค์ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ดูอับสรสวรรค์กับทรัพย์เจริญดูใบเขานะคะเนาะ นี่นะ สีทรัพย์เจริญจะแจ่มกว่านะคะเนาะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะมี อุทยานหลวง หนึ่งร้อยบาทนะคะ เกสรภูมิรินทร์ หอยแน่เลย หอยแน่เลยเข้ามากินใบเนาะ เกสรภูมิรินทร์เอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้จะเป็น ดารานพรัตน์ ไม้กระถางหกนิ้วเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็นี่ก็ขอฝากนี่เลย ตระกูลอโกนิมาไว้ด้วยนะคะ เป็นไม้มงคลนะอยู่ในตระกูลอโกนิมาเลี้ยงง่ายนะคะเนาะ อันนี้จะเป็น ซูเปอร์เรด ไม้กระถางห้านิ้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ซูเปอร์เรดนี่เลยสวยๆเลยนะคะสวย เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะซูเปอร์เรด อันนี้อัญมณีสีแดงอันนี้ฟอร์มสองต้นทั้งนั้นเลยนะอัญมณีสีแดงนะคะล็อตนี้นะ มีฟอร์มสองต้นเลยนะคะ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางละหนึ่งร้อยนี่นะคะ น้องก็จะความต่างกัน ซูเปอร์เรดกับอัญมณีสีแดงนะคะเนาะ แล้วก็สุขสมใจปอง นี่นะคะสุขสมใจปองเอาไปที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ดูสีเขาจะแตกต่างกันอยู่นะเพื่อนๆเนาะ สุขสมใจปอง หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้จะเป็นรับเงินรับทอง อ่ะนี่ แบ่งที่ รับเงินรับทองเอาไปที่เก้าสิบนะคะกระถางละเก้าสิบนะอันนี้จะเป็น อัญมณีสีขาว ฟอร์มสองเหมือนกันนะคะอันนี้ ไม่ใช่สองเนาะหนึ่งหนอสองหนอ เพื่อนไปเปลี่ยนกระถางไปแล้วนะคะ อันนี้มีสามแล้วนะหนึ่งสอง นี่นะคะหนึ่งสองสาม อันนี้มีสามหน่อแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ อัญมณีสีขาวเอาไปที่หนึ่งร้อยอันนี้มีสองต้นนะ หนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้เป็นตระกูลอโกนิมานะคะเพื่อนๆก็ อยากเลี้ยงที่ แตกต่างหน่อยก็ รับไปเลี้ยงได้เลยนะคะ นี่จะเป็น พิษณุโลกหรืออะไรนะคะเนี่ยนะเป็นบอลบอลบอลเก่าแล้วนะ บอลเก่านะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ นี่เลยฟอร์มกอนะคะเนาะ นี่นะ ไม้กระถาง ห้านิ้วนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นนกสดายุ นกสดายุก็เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะนกสดายุนะสวยๆเลย มาต่อกันด้วยนี่กวนอิมสวยเลยนะคะกวนอิมเนาะ ต้นใหญ่นะกวนอิมนะนี่เลย เพื่อนๆไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะกวนอิมเอาไปที่หนึ่งร้อย อันนี้จะเป็น หงเหมราช หงเหมราชก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหงเหมราช วันศุกร์อ๋อนี่ต้องขอตัดดอกเนาะ กำลังจะบานแล้ววันศุกร์ เอาไปที่เก้าสิบ ม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์นะคะกำลังออกเลยเนาะนี่หลอดใหม่นะ ม่านนางพิมพ์ อ่ะนี่แบ่งที่เก้าสิบนะคะม่านนางพิมพ์นะ นะน้องยังจะสีใบพอเขาเต็มที่แล้วจะออกสีชมพูหมดเลยนะคะเนาะกัดใบสีชมพูหมดเลย เนาะม่านนางพิมพ์นะคะ เก้าศูนย์นะคะนี่เลย กำลังนะคะนี่กำลัง อับกระถางนะ อันนี้มณีล้อมเพชร ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะมณีล้อมเพชรอันนี้น่าจะงานหัวแล้วนานแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้อันนี้เอาแบ่งที่แปดสิบนะคะมณีล้อมเพชร อันนี้จะเป็นชินบัญชร หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าขานสวยเลยนะคะเพื่อนๆเนาะมีนี่นะ หลอดใหม่ เจ้าขานเอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นพญาดำรง พญาดำรงเอาไปที่เก้าสิบนะคะ เก้าสิบบาทนะคะพญาดำรงนะสวยๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นนารีบุรพาสวยๆเลยนารีบุรพานะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทนารีบุรพาเพื่อนๆไปขึ้นกระถางแปดได้เลย อันนี้จะเป็นสบายนางฟ้าไม้กระถางหกนิ้วนะคะสองต้นด้วย สบายนางฟ้า เอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะสบายนางฟ้า อันนี้จะเป็นหนุมานตัวเก้า หนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานตัวเก้านะ อันนี้จะเป็นชายชน ชายชนนะคะสวยเลยนี่นะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วฟอร์มสองต้นนะคะชายชนเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะชายชนนะคะ สวยๆเลย อันนี้จะเป็นหงดารุณ หงดารุณนะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า ก็เอาไปที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะ หงดารุณ ขุมทองสวยๆเลยนะคะ ขุมทองเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็น อุสามณี อุสามณีนะคะ หนึ่งร้อยบาท กริดปราบศัตรูพ่าย สวยเลยนะคะเนาะ อ่า เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็น สายพระเนตร สายพระเนตรนะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยเลยนะคะเนาะ ไก่เศรษฐี กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่เศรษฐี อ๋อ อันนี้จะเป็น อ่า ไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยเต็มรากเต็มกระถางนะคะ เพื่อนๆ วันนั้นเพื่อนๆรับไปหนึ่งกระถาง นี่ก็ไปขึ้นกระถางห้าให้นะคะ ขึ้นกระถางห้าให้แสดง แล้วก็ลองเปลี่ยนกระถางก่อนส่งนะคะ รากเต็มเลยนะคะเนาะ เพื่อนๆไปเปลี่ยนกระถางได้เลย น้องจะได้โตไวๆนะคะ อันนี้ต้นแม่เขานะ น้องชื่อ อ่า เหลือกระถางเดียวนะ แล้วนะคะเนาะ อันนี้น้องชื่อ อ่า เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ด่างชมพูนะคะ นี่นะ นี่เลยนะคะ เลี้ยงอย่างนี้นะคะ เนี่ยดูหน่อเขากำลังให้หน่อมาเต็มเลยนะ เดี๋ยวรออีก สองสามหน่อต้องรออีกพักนึงกว่าจะมีรากนะคะ อ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่กระถางนึงรุ่นที่แล้วนิดแยกนะคะ เนี่ย สแลนเนาะ นี่แบ่งที่กระถางละสองร้อยนะคะ เสน่ห์จันทร์ด่างชมพูนะคะ สองร้อย อันนี้น้องไม่เห็นมีหน่อเลยเนาะ อันนี้ จันทร์ประกายดาวนะคะ รอก่อนนะคะ อันนี้สวยเลยนะคะ อันนี้เป็น บ้านเขาเลย อันนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะ เพื่อนๆเนาะ บางกระถางก็มีลูกมีหน่อมาแล้วนะคะ หนุมานจองถนนนะคะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนุมานจองถนน เพื่อนๆรับได้เลยนะคะ อันนี้ หลวงราชเสน่หา หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ที่สำคัญฟอร์มกอแน่นอนอนาคตนี่นะคะ ให้หน่อมาสองหน่อแล้วนะคะ นี่เลย หลวงราชเสน่หานะคะ หนึ่งร้อยบาท พระนางสุจิตา หนึ่งต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะคะ ไม้ไม้ตู้นี้มีหน่อหมดเลยนะคะ พระนางสุจิตาก็ไปที่หนึ่งร้อยนะคะ เห็นไหม ให้หน่อหมดเลย พระนางสุจิตานะคะ หนึ่งร้อยบาท มีอะไรอีกไหม อืมเอาเจ้าสาวอีกสักกระถางนะคะ สิริมงคลดีหนึ่งร้อยบาทนะคะสิริมงคลดี อันนี้จะเป็นเจ้าสาว เจ้าสาวนะคะ นี่เลย เจ้าสาวนะคะ อ่ะนี่แบ่งที่ หนึ่งร้อยนะคะเจ้าสาวนะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ นิตยานะคะหาไม้หาบอนสีสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกซื้อเลือกชมได้ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถาม แอดไลน์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากรับชมคลิปจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปให้กับช่องนิตยาบอนสีด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ขอฝากกดติดตามช่องนิตยาบอนสีด้วยนะคะ และขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่อุดหนุนส่วนเล็กๆของ นิดเสมอมานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ